สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เส้นทางศรัทธา วันนี้เป็นตอนพิเศษที่ผมอยากจะพาทุกคนเดินทางย้อนเวลาไปสู่สถานที่หนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่จะเป็นมรดกโลก แต่ยังเป็นเสมือนประตูแห่งความทรงจำของทั้งสองประเทศ สถานที่ที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งของอารยธรรมขอมโบราณ แต่ในขณะเดียวกันก็กลายเป็นเงื่อนไขแห่งความขัดแย้งอันยาวนาน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเขาพระวิหาร ชื่อที่เมื่อเอ่ยขึ้นมา หลายคนคงนึกถึงภาพปราสาทหินใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูงชัน มองลงไปเห็นป่าและที่ราบสุดลูกหูลูกตา แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ทำให้นึกถึงการพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ความตรึงเครียดทางการเมือง ความรู้สึกไม่พอใจของคนทั้งสองฝั่ง และการตัดสินของศาลโลกที่กลายเป็นหมุดหมายทางประวัติศาสตร์ คืนนี้ผมอยากชวนทุกท่านนั่งฟังกันอย่างสงบ สบายๆ ไม่ต้องรีบ เพราะเรื่องนี้มันคือการเดินทางที่ยาวไกล เหมือนเรากำลังไต่บันไดหินทีละขั้น เข้าสู่ประวัติศาสตร์พันปี ลองนึกภาพตามผมนะครับ บนสันเขาพนมดงรัก ที่ทอดตัวกั้นระหว่างไทยกับกัมพูชา มีหน้าผาสูงกว่า ห้าร้อย เมตร อยู่ตรงปลายชายแดนจังหวัดศรีสะเกษของไทย และจังหวัดพระวิหารของกัมพูชา บนหน้าผานั่นเอง คือที่ตั้งของปราสาทหินเขาพระวิหาร ศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ ที่สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู บันไดหินทอดยาวกว่า แปดร้อย เมตร ทางเดินหลายชั้นที่ไล่ระดับขึ้นไปถึงปราสาทหลัก เปรียบเสมือนการเดินทางจากโลกมนุษย์ไปสู่เขาพระสุเมรุ อันเป็นศูนย์กลางจักรวาลในคติความเชื่อโบราณ ทุกก้อนหินถูกแกะสลักประณีต บอกเล่าเรื่องราวทั้งทางศาสนาและการเมืองในยุคของขอมโบราณ นี่คือความยิ่งใหญ่ที่ไม่ใช่เพียงแค่สถาปัตยกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ของอารยธรรมทั้งอาณาจักร แต่เรื่องราวของเขาพระวิหารไม่ได้จบแค่ตรงนั้น เมื่ออำนาจขอมเสื่อมลง พื้นที่นี้ก็ถูกทิ้งร้างตามกาลเวลา และเมื่อวันเวลาหมุนเข้าสู่ยุคใหม่ ดินแดนแถบนี้ก็กลายเป็นชายแดนที่มีเส้นแบ่งเขตชัดเจนมากขึ้น เส้นที่ไม่ได้วางโดยคนท้องถิ่น แต่เป็นเส้นที่คนภายนอกอย่างฝรั่งเศส ผู้เข้ามาปกครองกัมพูชาในฐานะอาณานิคม เป็นคนลาก และเส้นนั้นเองก็ได้กลายเป็นต้นตอแห่งความขัดแย้งอันยาวนาน ย้อนกลับไปในราวปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า ถึงต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ สยามหรือไทยในยุคนั้นกำลังเผชิญแรงกดดันจากจักรวรรดินิยมตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศสที่เข้ามายึดครองดินแดนฝั่งกัมพูชาและลาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ ไทยและฝรั่งเศสทำสัญญากันว่าจะกำหนดเส้นเขตแดนโดยใช้สันปันน้ำเป็นหลัก นั่นหมายถึงเส้นแบ่งน้ำไหลตามสันเขาพนมดงรัก ซึ่งถ้าใช้เกณฑ์นี้จริงๆ เขาพระวิหารจะอยู่ในฝั่งไทยแน่นอน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ฝรั่งเศสจัดทำแผนที่ที่เรียกว่า แผนที่ภาคผนวกหนึ่ง ซึ่งวาดเส้นเขตแดนให้เขาพระวิหารไปอยู่ในกัมพูชา โดยที่ฝ่ายไทยเองในเวลานั้น ก็ไม่ได้ประท้วงหรือทักท้วงอย่างเป็นทางการ หลายสิบปีผ่านไป เขาพระวิหารจึงกลายเป็นดินแดนที่ไทยกับกัมพูชาต่างก็อ้างสิทธิ์ แล้วในที่สุดเรื่องนี้ก็ไปถึงศาลโลกที่กรุงเฮก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า กัมพูชาเป็นฝ่ายฟ้องร้อง โดยอ้างว่าไทยยึดครองเขาพระวิหารโดยไม่ชอบธรรม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ศาลโลกมีคำตัดสินว่า เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชา ข่าวนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในสังคมไทย คนไทยจำนวนมากเหมือนรู้สึกถูกปล้นสมบัติทางวัฒนธรรม ที่ผูกพันกับแผ่นดินไทยมานาน ขณะที่กัมพูชาก็เฉลิมฉลองในฐานะชัยชนะทางการกฎหมายระหว่างประเทศ เสียงนาฬิกาเดินช้าช้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ลองจินตนาการบรรยากาศสิครับ ทหารไทยต้องถอนกำลังออกจากพื้นที่ปราสาท น้ำตาของชาวบ้านชายแดนที่ผูกพันกับพื้นที่ตรงนั้น ความเงียบงันที่ปกคลุมหน้าผาสูงชัน แต่เบื้องหลังคือความปั่นป่วนในใจของคนทั้งชาติ และที่สำคัญ คำพิพากษาครั้งนั้น แม้จะชัดเจนในตัวปราสาท แต่ก็ไม่ได้บอกว่าพื้นที่โดยรอบเป็นของใคร นั่นเองที่ทำให้ข้อพิพาทไม่ได้สิ้นสุดลง แต่กลับเหมือนบาดแผลที่ถูกกรีดไว้และยังไม่สมาน ผมอยากให้ทุกท่านลองซึมซับว่า เรื่องราวของเขาพระวิหาร มันไม่ใช่เพียงแค่ปราสาทหินโบราณ แต่มันคือภาพสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เพื่อนบ้านที่มีทั้งความใกล้ชิดและความขัดแย้ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางในวันนี้ จากความศรัทธาในศาสนา ความงามของศิลปะ มาสู่การเมืองและข้อพิพาทระดับชาติ ผมจะพาทุกท่านเข้าสู่ยุคแห่งความตึงเครียด และความพยายามที่จะทำให้เขาพระวิหารเป็นมรดกโลก ซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้บาดแผลเก่าถูกกรีดซ้ำอย่างเจ็บปวด
เราได้เห็นการเดินทางจากความรุ่งเรืองของขอมโบราณ มาสู่ข้อพิพาทที่ไปถึงศาลโลกและคำตัดสินในปี หนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบสอง แต่เรื่องของเขาพระวิหารยังไม่จบลงแค่นั้น หลังปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ไทยกับกัมพูชาต่างก็มีช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ขึ้นขึ้นลงลง บางช่วงเงียบสงบ บางช่วงตึงเครียด แต่ประเด็นเขาพระวิหารก็ยังคงเหมือนถ่านไฟที่ซุกไว้ใต้ขี้เถ้า รอเพียงจังหวะที่มีลมพัด ก็พร้อมจะลุกเป็นเปลวเพลิงอีกครั้ง และลมพายุลูกใหญ่ก็พัดมาในปี สองพันแปด ปีนั้นประเทศกัมพูชาได้ยื่นเรื่องต่อองค์การยูเนสโก เพื่อขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหาร หรือที่เราเรียกว่าเขาพระวิหาร เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ฟังดูเผินๆก็เป็นเรื่องน่ายินดีใช่ไหมครับ เพราะการได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลก ย่อมหมายถึงการยืนยันว่าเขาพระวิหาร คือมรดกของมนุษยชาติทั้งโลก ไม่ใช่แค่ของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่สำหรับคนไทยแล้ว การขึ้นทะเบียนครั้งนั้นกลับถูกมองว่าเป็นการรุกล้ำ เพราะยูเนสโกรับรองจากฝั่งกัมพูชาแต่เพียงฝ่ายเดียว บรรยากาศในเวลานั้นตึงเครียดอย่างหนัก การเมืองภายในไทยเองก็กำลังวุ่นวาย รัฐบาลในเวลานั้นถูกโจมตีว่ามีท่าทีสนับสนุนให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนได้สำเร็จ ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองจึงใช้ประเด็นเขาพระวิหารเป็นเชื้อเพลิงปลุกกระแสชาตินิยม และเมื่อสื่อกระจายข่าวออกไป คนไทยจำนวนมากก็รู้สึกว่าถูกหักหลัง ถูกยกสมบัติชาติไปให้ต่างชาติอีกครั้ง ชายแดนไทยกัมพูชาที่เงียบสงบมานานก็เริ่มประทุ ทหารทั้งสองฝ่ายเข้ามาประจำการเฝ้าระวังในพื้นที่ทับซ้อนรอบปราสาท เสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นคราวๆ หมู่บ้านชายแดนต้องอพยพ คนไทยและกัมพูชาที่อยู่ใกล้ปราสาทต่างก็ต้องทิ้งบ้านเรือนหลบภัย บรรยากาศความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่ว ลองหลับตาและจินตนาการตามผมนะครับ ในช่วงกลางปี สองพันสิบเอ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการยิงปืนใหญ่ข้ามแดน ทหารเสียชีวิตทั้งสองฝ่าย บ้านเรือนถูกเผาไหม้ เสียงร้องไห้ของเด็กเล็ก เสียงตะโกนเรียกหาญาติพี่น้อง เสียงเครื่องบินลาดตระเวนโฉบเหนือฟ้า ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ที่ควรจะเป็นมรดกโลกของมนุษยชาติ มันน่าเศร้าไหมครับที่สิ่งซึ่งควรจะเป็นสัญลักษณ์ความงดงาม กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของสงคราม ท่ามกลางความตึงเครียดนั้น กัมพูชาก็ไม่หยุดที่จะใช้เวทีระหว่างประเทศเรียกร้องสิทธิของตน ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง กัมพูชานำเรื่องกลับไปสู่ศาลโลกอีกครั้ง เพื่อให้ตีความคำพิพากษาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ให้ชัดเจนว่า พื้นที่โดยรอบเขาพระวิหารเป็นของใครกันแน่ ไทยเองก็ไม่อาจนิ่งเฉยได้ ต้องส่งทีมกฎหมายไปต่อสู้เช่นกัน ทั่วทั้งสังคมไทยจับตารอฟังคำตัดสินใหม่ด้วยใจระทึก และแล้วในปี สองพันสิบสาม ศาลโลกได้มีคำวินิจฉัยเพิ่มเติม ศาลยืนยันว่า ปราสาทพระวิหารและพื้นที่สันเขาที่แนบชิดกับปราสาท ต้องอยู่ภายใต้การครอบครองของกัมพูชา แต่ก็ไม่ได้ขยายความว่าพื้นที่รอบนอกทั้งหมดเป็นของกัมพูชาโดยแต่อย่างใด แปลความง่ายๆก็คือ กัมพูชามีสิทธิเต็มที่เหนือเขาพระวิหาร และบริเวณสันเขาที่ติดปราสาทโดยตรง ส่วนพื้นที่อื่นๆ ไทยกัมพูชายังต้องเจรจากันต่อไป แม้จะมีคำวินิจฉัยใหม่ แต่ความขัดแย้งก็ยังไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะเส้นเขตแดนที่ถูกลากด้วยปากกาของฝรั่งเศสเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ยังคงเป็นเส้นที่สร้างรอยร้าวมาจนถึงทุกวันนี้ และเมื่อมองในมุมของศรัทธา ผมอยากจะชวนให้ทุกท่านคิดตามครับ ปราสาทเขาพระวิหารถูกสร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาต่อเทพเจ้า ด้วยความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมที่ต้องการเชื่อมมนุษย์กับสวรรค์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สิ่งที่เคยเป็นศรัทธากลับกลายเป็นข้ออ้างในการต่อสู้แย่งชิง นี่คือบทเรียนที่ทำให้เราต้องถามว่า แท้จริงแล้วศรัทธาเป็นสิ่งที่หลอมรวมคน หรือว่าเป็นสิ่งที่ถูกใช้เพื่อแบ่งแยกกันแน่ บรรยากาศในช่วงนี้อาจทำให้หลายท่านรู้สึกหนักใจนะครับ เพราะมันคือช่วงที่ไฟแห่งความขัดแย้งลุกโชนที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยของเขาพระวิหาร แต่ในช่วงตัดถัดไป ผมจะพาทุกท่านก้าวเข้าสู่ภาพปัจจุบัน ว่าเขาพระวิหารวันนี้เป็นอย่างไร ทั้งจากฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทย และที่สำคัญเราจะชวนกันมองว่า มรดกโลกแห่งนี้จะพาเราไปสู่เส้นทางแห่งสันติ หรือเส้นทางแห่งความแตกแยกต่อไป
เราได้พูดถึงทั้งประวัติศาสตร์โบราณ ความรุ่งเรือง ความศักดิ์สิทธิ์ และแน่นอนครับ ข้อพิพาททางการเมืองการทูต และความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้ว แต่ตอนนี้ผมอยากพาทุกคนมามองปัจจุบันและอนาคตของเขาพระวิหารครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปีคศ สองพันแปด เมื่อกัมพูชาประสบความสำเร็จ ในการขึ้นทะเบียนเขาพระวิหารเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ความตึงเครียดก็กลับมาปะทุขึ้นอย่างรุนแรง มีการปักปันเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจน มีทหารทั้งสองฝ่ายประจำการตามแนวชายแดน มีเหตุประทะกันเป็นระยะระยะ และก็มีผู้เสียชีวิตทั้งทหารและชาวบ้าน สิ่งนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาพระวิหารไม่ใช่เพียงแค่โบราณสถาน แต่กลายเป็นสมรภูมิความรู้สึกของคนสองชาติ แล้วในปีคศ สองพันสิบสาม ศาลโลกหรือ ไอ ซี เจ ก็ได้มีคำวินิจฉัยเพิ่มเติม โดยยืนยันว่าพื้นที่สันเขาใกล้ปราสาทนั้นเป็นของกัมพูชา ซึ่งไทยก็จำเป็นต้องยอมรับ แม้ว่าภายในประเทศจะมีเสียงไม่พอใจอยู่มาก ตรงนี้แหละครับ ที่ผมอยากชวนให้เราลองถอนหายใจลึกๆ แล้วมองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาแห่งสติและศรัทธา เพราะถ้าเรามองไปที่ความจริง เขาพระวิหารไม่เคยเป็นของใครคนเดียว ปราสาทแห่งนี้ ถูกสร้างขึ้นในช่วงที่แนวคิดพรมแดนแบบรัฐชาติยังไม่มีด้วยซ้ำไป สมัยโบราณผู้คนเคลื่อนย้ายไปมาระหว่างดินแดนนี้อย่างเสรี จะเป็นเขมรบ้างจะเป็นสยามบ้าง ล้วนแล้วแต่ใช้ภูเขาลูกนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนา เป็นที่สถิตของเทพเจ้า ไม่ใช่เป็นที่วัดกันว่าเส้นเขตแดนอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดว่า ใครคือเจ้าของปราสาทพระวิหาร บางทีคำถามนั้นเองอาจจะเป็นปัญหา ในเมื่อปราสาทพระวิหารนั้นสร้างมาเพื่อเทพเจ้า ไม่ได้สร้างมาเพื่อการเมือง ปัจจุบันครับ บรรยากาศรอบๆเขาพระวิหารก็เริ่มกลับมาสงบมากขึ้น ทั้งไทยและกัมพูชาพยายามเปิดการค้าชายแดน ประชาชนสองฝั่งก็อยากใช้ชีวิตกันอย่างปกติ นักท่องเที่ยวก็ยังอยากไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมขอมที่ตั้งตระหง่านอยู่บนหน้าผาสูง เขาพระวิหารยังคงได้รับการดูแลในฐานะมรดกโลกที่มีความสำคัญต่อมนุษยชาติทั้งหมด ไม่ใช่แค่ของไทย ไม่ใช่แค่ของกัมพูชา แต่เป็นของทุกคนที่เห็นคุณค่าในวัฒนธรรมและศรัทธา แล้วคำถามคือ เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ ผมคิดว่าบทเรียนสำคัญที่เราทุกคนควรนำกลับไปคือ ความศรัทธาที่แท้จริง ไม่เคยแบ่งเขตแดน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยหรือกัมพูชา เมื่อคุณยืนอยู่เบื้องหน้าปราสาทพระวิหาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ ที่เกินกว่าจะเป็นเพียงแค่สมบัติของชาติใดชาติหนึ่ง ในแง่ศาสนา ปราสาทนี้ถูกสร้างขึ้นบูชาเทพเจ้าฮินดู โดยเฉพาะพระศิวะ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้คนก็หันมานับถือพุทธศาสนา ปราสาทจึงยังคงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้คนทุกยุคทุกสมัย ในแง่ศรัทธา มันสอนเราว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเส้นเขตแดนบนแผนที่ ความศรัทธาเกิดขึ้นจากใจมนุษย์ และแผ่ขยายไปได้กว้างไกลกว่านั้น บางทีนะครับ ที่เขาพระวิหารกลายเป็นมรดกโลก ก็คือคำตอบอยู่แล้วว่า นี่ไม่ใช่มรดกของไทยหรือกัมพูชาเท่านั้น แต่มันคือมรดกของโลก มรดกของมนุษยชาติ และในมุมของเส้นทางศรัทธา ผมอยากชวนให้ทุกคนมองว่า แทนที่เราจะถามว่าเขาพระวิหารเป็นของใคร เราอาจจะถามว่าเราจะดูแลเขาพระวิหารร่วมกันได้อย่างไร และที่สำคัญเราจะทำอย่างไรให้เขาพระวิหารไม่กลายเป็นสนามรบ แต่เป็นสะพานแห่งศรัทธาเชื่อมใจคนสองชาติ สุดท้ายนี้ครับ ไม่ว่าประวัติศาสตร์จะบอกอะไร ไม่ว่าการเมืองจะตัดสินอย่างไร ผมเชื่อว่าพลังศรัทธาของมนุษย์นั้นยิ่งใหญ่กว่าขอบเขตพรมแดนเสมอ เขาพระวิหารจึงไม่ใช่แค่ปลายทางของความขัดแย้ง แต่ยังสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของสมานฉันท์ได้ หากเราเลือกที่จะมองด้วยสายตาแห่งเมตตา และหัวใจที่ศรัทธาในความดีงาม และนี่คือเส้นทางศรัทธา เขาพระวิหาร มรดกโลกที่ปลายทางความขัดแย้ง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกัน ไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ